ดู รูปแบบ ต่อมานะครับนะของอสมการที่มีจำนวนจริงบางจำนวนอีกสักตัวอย่างนะครับนะเหมือนครูบอกว่าตัวอย่างนี้ a ไม่เท่ากับ30นะครับนะ การที่ a ไม่เท่ากับ30ตรงนี้ก็คือเมื่อเราแทน a ด้วยจำนวนจริงใดๆที่ไม่เท่ากับ30นะครับในอสมการ a ไม่เท่ากับ30นี่แหละนะครับนะเหมือนสมมติครูแทน a คือ29เห็นไหมมันก็ไม่เท่ากับ30 a คือ50ก็ไม่เท่ากับ30นะครับคือจำนวนอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่30นะครับนะเนี่ยแทนที่ไม่เท่ากับ30นะครับลงไปเราก็จะได้อสมการที่เป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมองได้ว่า a ที่ไม่เท่ากับ30ตรงนี้ดังนั้นคำตอบของอสมการในข้อนี้ก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนเลยนะครับยกเว้นอะไรยกเว้น30นะครับนะมันก็คือมีจำนวนจริงบางจำนวนใช่ไหมเป็นคำตอบนะครับนะเพราะ30มันไม่ได้เป็นคำตอบนะครับนะก็ถือว่ามีจำนวนจริงบางจำนวนเป็นคำตอบเหมือนกันนะครับนะแต่เวลาเราตอบตรงนี้ก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนนะครับยกเว้น30นะครับนะบรรทัดนี้ก็ตอบได้แล้วนะครับนะทีนี้เรามีการเขียนเพิ่มเติมในรูปแบบของม.3 เพิ่มไปลักษณะนี้นะครับนะเดี๋ยว3ดอกจันนี้เดี๋ยวครูจะสอนช่วงหลังนะครับนะเราดูก่อนว่าเราเขียนแบบไหนบ้าง จำนวนจริงทุกจำนวนที่ยกเว้น30ถ้าเขียนในรูปช่วงของคำตอบนะครับของอสมการนะครับก็คือเปิดลบ infinity ถึงเปิด30นะครับนะ ก็คือทุกจำนวนที่ น้อยกว่า30นั่นเองตรงนี้นะครับนะลบ infinity เปิดเนี่ยช่วงเปิดลบ infinity ถึงเปิด30นะครับ union กับทุกจำนวนที่มากกว่า30ก็คือเปิด30ถึงเปิด infinity นะครับนะ ต่อมาเขียนในรูปเซตคำตอบนะครับในรูปเซตคำตอบก็คือ A นะครับในที่นี้ตัวแปร A A เป็นสมาชิกของ R โดยที่ A ไม่เท่ากับ30และกราฟแสดงคำตอบของอสมการข้อนี้นะครับ A ไม่เท่ากับ30เพราะฉะนั้นที่30ตรงนี้เราเอาไหมเราไม่เอาเราก็จะทำเป็นวงกลมโปร่งไว้ลักษณะนี้เราจะไม่แดงเอาข้างในนะครับตัวนี้เรียกว่าวงกลมโปร่งนะครับนะ นะครับผิดกับข้อเมื่อกี้นะครับเป็นวงกลมทึบนะครับแต่จำนวนอื่นเอาไหมเอานะครับเราก็ลากมาว่าจำนวนทางด้านมากกว่าตรงนี้เอาหมดเลยนะครับ ทางด้านที่น้อยกว่าเราก็เอาเหมือนกันนะครับก็ลากเส้นไปนะครับนะบางครั้งเส้นที่เราลากเราอาจจะลากทับนี้หรือว่ายกขึ้นพาไปด้านบนก็ได้นะครับนะนี่คือกราฟแสดงคำตอบของอสมการนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของม.3 ก็ควรเขียนเป็นรูปช่วงคำตอบเป็นเซตคำตอบของอสมการเป็นและกราฟแสดงคำตอบของอสมการได้ถูกต้องนะครับนะ